เสียเงินเป็นแสนแขนก็ไม่ได้จับนะไปเบิ้งผู้สาวหมอลำนาห้านนะโคโยตี้เลยเที่ยวผับเที่ยวบาร์นะหมดเงินเป็นแสนแขนก็ไม่ได้จับ ปัดมาหาป๋าเสมรถซิ่ง ฟรีดาวน์บัตรประชาชนใบเดียวว่าสั้น แล้วขอแต่งเป็นแสนปานนั้นลูกค้าก็ยังบ่ซื้ออยู่ <laughs> แถมยังไม่พอติดเครดิตอีกต่างหาก โอ้ยกูจะบ้าตาย มานะมันขายยากขายเย็นจริงเลย นี่เป็น All New เครื่อง สามพัน แต่งจัดหนักจัดเต็มล้อแม็กที อี สามเจ็ดนะคอกใหม่ยางใหม่ เพลาลอยเบิกใหม่นะไม่ต้องมาเสียเงินแสน แขนก็ไม่ได้จับมาหาป๋าเสมรถซิ่งนะเอาไปฟรีดาวน์บัตรประชาชนใบเดียว ไม่ได้แค่ให้จับแขนให้ขี่ด้วย นี่ <laughs> ขี่ได้เลย เออ ได้หมดน้องเมีย แม่เมีย เออ ได้หมดครับ <laughs> เออ นะเอา All New เครื่อง สามพัน เพลาลอย แจ้งจดใบขนส่งใบวิศวะให้พร้อม เป็นรถปี ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ไมล์หลักหมื่นโลป๋าเสมรถซิ่งแต่งให้เป็นแสนนะนี่ซื้อไม่ซื้อนะแต่งให้เป็นแสนและที่สำคัญผ่อน ห้าพัน ล้อที อี สามเจ็ด โอ้โห ดูเครื่องเครื่องโคตรเดิมเลย วิ่งทำมาหากินได้เลย แผ่นเพจเดิมร่องแก้มฝาโปรงน็อตไม่ขยับเฮ้ยตกใจ โอ้โหโอ้ยครอบไฟครอบพลาสติกหลุด โอ้โห เดี๋ยวใส่ให้นะครับลูกค้าตกใจเลยนะหวยจะออกหรือเปล่าวะเนี่ย อ้าวป๋าเสมรถซิ่งจัดให้แชร์ไปวัยรุ่นนะที่เห็นบางครั้งนี้เดี๋ยวซ่อมให้ <laughs> วัยรุ่นใจเย็นเดี๋ยวเพิ่งบูลลี่เสม <laughs> อ้าวหกเดือนแรก ห้าพัน หลังนั้น แปดเก้าพันป๋าเสมรถซิ่งจัดให้วาซัน